สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Steep Family ของผมไอเป็นกวินนะวันนี้เราก็อยู่ที่สนามหลวงครับเป็นสถานที่เขามาเล่นว่าวกันนะครับผมมึงจะเอากล้องมาใกล้ได้ไงเรา จะชนได้อยู่แล้ว
อ่า
โอเควันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอันนั้นเห็นไหมครับห้องน้ำสาธารณะ
อ่า อ่า
จริงๆตอนแรกเนี่ย
เฮ้ยนี่ห้องเขาเรียกว่าห้องน้ำ สา
สาธารณูปโภคช่างมันเถอะ
<laughs>
วิธีการใช้ที่ถูกต้องของมันก็คือเราก็เข้าไปปลดทุกข์วิธีการใช้
เออ อ่า ไอ้ปลดทุกข์เฮ้ยแต่เราปลดไม่ได้นะพี่
คน ทำไมครับ
เราไม่มีคีย์
เราไม่มีคีย์อันนั้นมันประตูล็อก
<laughs>
ไอประตูเนี้ยจริงๆตอนแรกมันเป็นสีขาวเว้ย
อ่า อ่าเฮ้ยนี่อันนี้เขาเรียกว่าห้องเว้ยพี่เห็นปะ
อ้าว อ่าฮะอันนั้น
อันตรงนี้เขาเรียกว่าน้ำ ถ้ามันอยู่ใกล้กัน
มันก็จะเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ ไม่มีสาระอะไรเลย คือคลิปนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีตืดอะไรเลยนะก็คือผมแค่ต้องการจะมาบอกว่าเราเวลาเราใช้ห้องน้ำต้องใช้ถูกวิธีอย่างประตูนี้ตอนแรกเป็นสีขาว
เออ อ่า อย่างห้องน้ำใช้ถูกวิธีนะครับอย่างแรกเราเดินเข้าไปตรงนี้ครับ
ครับผมครับ
เคาะ ฮัลโหล
มันไม่เปิดโบส
<laughs>
มันไม่ว่างไงมันเป็นห้องน้ำไง
เออ เนี่ยแล้วห้องนั้นเราให้เข้าไปใกล้ๆครับ
ครับครับ
นี่เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่กันที่สนามหลวงที่มีคนมาเล่นว่าวฮะ
นะฮะแต่ว่าไม่เห็นว่าวสักอัน
ครับ
นี่ไงเขาเรียกว่า
เขาเรียกล็อกครับ
ล็อก
ล็อกคืออย่างนี้ครับ
โอ้กินแม่งใส่จมูก
โอ้โห ขอปิดคลิปเลยได้ไหมถ้าจะกินขนาดนี้
เอออ่ะ
คือมันล็อกไงมันเลยต้องฉีดแต่
เมื่อกี้พี่ รู้ว่าไม่ได้กลิ่นมันกลิ่นของอะไร
กินอะไร
กลิ่นถังขยะ
อ๋อ
เออไม่ใช่กลิ่นห้องน้ำ
พี่ว่าไม่ใช่วะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าฮะ
เฮ้ยวับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Steep Family ผมไอเพนกวินครับ
สวัสดีครับ อยู่ผมโบ๊ทครับจาก Steep Family
วันนี้เราจะไป สวนหลวงกันเราจะไปหาพี่การแล้วก็พี่นนท์วันไลฟ์ด้วยใช่เราอยู่แล้วเราไปกันเลยดีกว่าเราวันนี้เรารีบมากไป
เรา อยู่สวนหลวงแล้ว แต่เรา แล้วก็มา โอ้ เฮ้ยโอ้ย
โอ้ เอาใหม่ โคตรเหี้ยเลยสวัสดีครับนี่สู่ Steep Family ผมไอเพนกวินครับ
สวัสดีครับ Steep Family อยู่ผมโบ๊ทครับ
ครับโอเคครับวันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้ครับเราจะมา
จริงๆวันนี้เราจะไม่ได้ทำหรอกเราทำเสร็จไปแล้วเราก็จะมาถ่ายคลิปพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ลิงก์คลิปไปที่ช่องพี่การนิชด้วยนะครับผมกับเรา
ไม่ได้ทำ
Steep Family เย่ ต้องทำอย่างนี้
ของเขาเอง
Steep Family ฮะ
เวลาที่เสียไป ใครสอนให้ถ่ายวิดีโอแนวตั้ง
เป็นคำพูดไปตามปากพี่
อ่ะ เอาไปบอกไหม
ใครสั่งใครสอนให้ถ่ายวิดีโอแนวตั้งเนี่ยฮะ
วันนี้จะมาทำอะไรเป้
วันนี้ครับผม
ไปแสงไปตรงแสงน้องก็พูด
เฮ้ยเราเอาไปลงช่องเลยก็ได้เนี่ย
ลงช่องก็ได้วันนี้มาทำอะไรกัน
เราลงกันแบบดิบๆอย่างนี้เลยมา สวัสดีครับผมวันนี้ Steve Family ไอเพนกวินครับ
ครับผมโบ๊ทคุงครับจากสตีฟแฟมิลี่
ทำไมโบ๊ทมีเข่าครับโดนสวนเข่ามาเลยครับ
น้อยนอนครับ
วันนี้แล้วก็มาอยู่ที่สนามหลวงนะครับผมแล้วก็ทำคลิปกันกับพี่การนินิชแล้วก็นนท์วันไลฟ์นั่นเองนะครับผมวันนี้เราทำ
ใช่ปะ
CSR
CSR ใช่
ไม่ใช่ CSI โอเคมันคืออะไรวะ Company Collab
อันนี้อาจจะไม่ใช่
Corporate Corporate
อันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปเกม
เดี๋ยวลืมแป๊บนึงนึกก่อนบอสพูดก่อน
อันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปเกมนะครับแต่เป็นเขาเรียกว่าคลิปความทรงจำของพวกเรา
ใช่แล้ว
แต่เราอยากจะมาแชร์ให้คนดูว่า
ก็คือก่อนหมดปีนี้เราได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับการเขาเรียกอะไร charity หรือว่าการทำเพื่อสังคมนั่นเองนะครับผมมันคือการอะไร
เปิดเดี๋ยวให้เลย
ไม่คือบางคนอาจจะอยากรู้ว่ามันคืออะไรไงก็คือ corporate social responsibility นั่นเองหรือว่าการทำเพื่อสังคมนั่นแหละนะ
แน่นอนเฮ้ยใส่หูดิ
corporate ก็คือพวกเรานี่แหละ
นี่
ผิดด้าน
ผิดด้านผิดด้าน
เอาผิดด้านนะ เป็นไงล่ะครับพี่น้อง
คือจะบอกว่าสนุกมากวันนี้แล้วก็ อยากให้ทุกคน เขาเรียกอะไรดีอะคือพวกเราอะทำกันแต่คลิปเกมเนาะ
ใช่
แล้วก็อยากจะคืนอะไรให้สังคมบ้างเหมือนกัน
ใช่วันนี้เรามาก็คือแจกข้าวนะครับ
ใช่แจกข้าวให้กับ homeless หรือว่าคนไร้บ้านเองอ่ะ
ใช่ครับผม
ก็คือเราได้แรงบันดาลใจมาจากเขาเรียกอะไรเดียต่างประเทศที่เขาแต่งตัวเป็นนินจาใช่ปะ
เฮ้ย
แล้วเจ๋งมากเจ๋งมากๆเลยซึ่งผมก็ชอบมากๆก็คือเราได้สปอนเซอร์มาด้วย
หาวิการเนี่ย
ไปหาพี่การกัน พี่การครับเฮ้ยหูหลุดแป๊บนึงอ่ะหูหลุดไปก่อนโอเคพูดอะไรหน่อยดิพี่เหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยมาก
เจ็บไหมครับ อยากรู้ว่าทำไมถึงเจ็บไปดูคลิปฮะ
เจ็บ เจ็บมากครับก็ไปเดี๋ยวไปดูคลิป
รอดูคลิปรอดูคลิป
โอเคพี่นนท์พูดอะไรหน่อยฮะ
พี่โดนวันไลท์ฮะ
ครับ
จานนท์นะจานนท์
สนุกมากครับผม
ก็คือ
สุดยอด
อยากจะบอกทุกคนว่า ทำอะไรเพื่อสังคมกันบ้างมันก็ไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้นเนาะวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ1คืน1 คืน
ใช่ ใช่ หนึ่งคืน
มันดู erotic เล็กน้อยเอาเป็นว่าอยากจะฝากไว้เท่านี้ฮะถึงเราจะถ่ายกันแนวตั้งแต่เดี๋ยวเราจะลงแนวนอนนี่ก็ให้เอียงหัวดูเอาแล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ครับบ๊ายบายครับ
เอาจริงไหมเนี่ย
กดไลค์ช่องพี่การนี้ช่วยด้วยฮะนี่ครับมันจะอยู่กลางจอแล้วก็เอียงหัวดูอย่างนี้ไง
ลงแนวนอนจริงไหมเนี่ย
เออ